คำเตือนจากสาวรุ่นใหญ่ฝากถึงสาวรุ่นใหม่ การเริ่มต้นชีวิตกับผัวฝรั่งในต่างแดนก่อนจะมาตกลงกันให้เป็นหลักเกณฑ์เพื่อความปลอดภัยตัวเอง อันนี้เป็นเนื้อหาที่ดีมากๆ อยากฝากแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้จากอเมริกานะคะ แล้วตอนที่แกเจอเนาะ แกก็มีเพื่อนที่ดีคอยเตือนนะคะ เพื่อนที่แต่งงานกับฝรั่งสอนไว้ก่อนแต่งว่าต้องคุยให้เรียบร้อยก่อนแต่ง สมัยก่อนอเมริกาเศรษฐกิจดีมาก แต่งงานสามีให้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ แหวนเพชรแต่งงาน อืม อย่างน้อยหนึ่งกะรัตเนาะ นี่คือคำพูดที่เขาคุยกันนะคะ อ่า ให้สามีมีลูกติดนะคะ ส่วนลูกสามีมีลูกติดสามคนเหมือนกันค่ะ บอกกับสามีให้ทำพินัยกรรมตั้งแต่แต่งงานได้สองปี บอกเขาไปเลยว่าไม่เอานะ แต่งไปนานจนแก่เฒ่าเธอตายไม่ได้อะไร แกแล้วจะทำอะไรได้ ลูกเธอเขาเป็นคนอเมริกา อย่างไรภาษาที่พูดคือภาษาบ้านเขา หางานได้ตลอดแต่เราต่างด้าวนะ ได้แม่ อ่า สามีช่วยพูดให้ด้วยนะ ให้ใส่ชื่อเราในทรัพย์สินของเขาทุกอย่าง อุ้ย อันนี้โชคดีแม่ย่า เป็นแรงผลักดันอีกหนึ่งคนนะคะ รวมถึงเงินในบัญชีเขาด้วย รวมถึงพินัยกรรมด้วย ทำตั้งแต่แต่งงานได้สองปี กอกหูไปทุกวัน บางทีเขาบอกว่าเขาอยู่นาน อีกนานไม่ตายง่ายหรอก เราก็บอกว่าเราเชื่อเขาอยู่นานแน่นอนนะคะ แต่ของขอความอุ่นใจนี่คือคำพูดระหว่างสามีและก็เมียเนาะ จะบอกว่าจะทำอะไรก็ขอให้รีบทำก่อนจะแต่งงาน เป็นช่วงที่คุณสามีกำลังอยู่ในช่วงแห่งความรัก อะไรก็ยอมโปรโมชั่นนะคะ ก่อนแต่งยังถามว่าตกลงไหม ถ้าอยู่ไม่ตกลงไม่ต้องแต่ง คือมองไปถึงอนาคตตอนเราแก่เลย อย่ามาพูดปากเปล่าไม่เอาคิดตอนนั้นว่าเรายังสาวยังสวย หาใหม่ได้สบายถ้าแก่แล้ว หาใหม่ใครจะเอา เรื่องสิทธิผลประโยชน์เราต้องป้องกันนะคะไว้เพื่อตัวเองเนาะ พอมาเกิดโควิด เศรษฐกิจไม่ดี มีแต่คนจะมาเอาเงินพ่อ ไม่ใช่แค่ลูกนะ ลูกเขยก็จะเอา บอกต้องช่วยหลานจ่ายค่าโน่นนี่นั่นจากนั้นนะคะ จากเมื่อก่อนนางฟ้าก็กลายร่างเป็นนางมารเลย <laughs> มาแทะอะไรกับสองผู้เฒ่าที่เกษียณแล้ว ทะเลาะกันเรื่องใหญ่เลยนะคะ ลูกของสามี ลูกเขาเขาก็รักเนาะ ก็เข้าใจบอกสามีเลยว่าถ้าอยากจะเลิกวันไหนบอกเลยนะ อายุเยอะกันแล้ว การแต่งงานก็แค่บทบาทหน้าที่หนึ่ง ชีวิตเรายังมีอะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่างพี่พูดแบบนี้ได้เพราะจัดการทรัพย์สินทั้งหมดตั้งแต่แรกมีบ้านให้เช่าโดยซื้ออ่าเจ้าของนะบ้านคือเราคนเดียวถ้ากลับบ้านเมืองไทยเราก็มีรายได้ประจำไม่เดือดร้อนนะคะนี่ก็คือคำฝากจากการวางแผนเนาะนี่ก็เห็นด้วยเลยนะทุกเรื่องราวนะคะสมัยนี้โลกปัจจุบันบางทีนะเห็นไหมหลายๆคนนะคะการไปเมืองไทยเนี่ยโอ้โหเลิศมากหรูมากไม่ไม่ยังไม่ได้มานี่ส่งเงินเดือนให้อยากได้เท่าไหร่ไม่ปฏิเสธนะคะอันนี้ข้อนี้ก็ควรระมัดระวังด้วยเนาะเพราะบางทีเขากู้เงินไปให้คนทุ่มอ่ะอืมกลัวเสียเราอ่ะเพราะเรายังอยู่เมืองไทยแต่พอมาอยู่จริงๆอืมเขาไม่มีอะไรเป็นหนี้สินก็มีนะคะเพราะฉะนั้นนี่การพูดคุยกันตรงๆให้เขาเปิดใจกันตรงๆถ้าเรารับได้ในสิ่งที่รับเขามาเราก็ลุยต่อนะคะยอมรับเนาะใช้หนี้ใช้สินด้วยกันไม่เป็นไรถ้าเขามาสร้างให้กับเราแต่ พอเราแต่งงานมาแล้วก็อย่างว่านะคะคุณพี่เขากระตุ้นสองปีเนาะหลังจากแต่งงานแล้วมาเห็นสภาพหนึ่งลูกเขาละสามคนอ่านู่นนี่นั่นแล้วการพูดของแกก็มีเมย่ากระตุ้นก็ถือว่าโชคดีนะฮะและฝรั่งอ่ะบางครั้งบางคนเขาจะพูดเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ตายง่ายหรอกหืมเธอหวังจะฮุบสมบัติฉันเหรอนะฮะเป็นบางคนนะคะแต่ด้วยเหตุและผลเราไม่ได้ต้องการที่จะเหมาหรือเอาทั้งหมดแต่ไม่อยากมีปัญหากับลูกเขานะที่เขามีมาก่อนอืมแบ่งทำเท่าไหร่เราพอใจและช่วงระหว่างอยู่ด้วยกันเราก็สะสมเก็บไปวางแผนไว้อย่างคุณพี่นะคะเนาะสร้างบ้านเช่ากลับบ้านเราก็มี โอกาสและเราก็อยู่เหนือถ้าเกิดอะไรขึ้น พูดได้เต็มปากเลยว่าเลิกก็ได้นะ เออไม่เป็นไรถ้าเธอคิดว่าอืมนี่เขาเรียกว่าเหนือชั้น เหนือชั้นและหนึ่งสิ่งก่อนการแต่งงานการตกลงของเราเนี่ยยายจ๋าเชื่ออยู่อย่างอย่าลืมในช่วงแห่งความรักสุขงอม นะเออความรักสุขงอมเขารักเราเขาต้องการเอาเรามาอยู่ที่ต่างแดนอืมเราเสนออะไรยายจ๋าเชื่อเลยถ้าไม่หนัก หนา <coughs> เกิน แรงของเขาที่จะให้ มันไม่มีปัญหานะคะเราก็มองให้พอดีพอควรเนาะแล้วก็พินิจพิจารณาอืมแล้วพอเรามาอยู่แล้วอ่ะเราก็จะมาดูอีกทีนึงเลเวลการชีวิตที่อยู่ด้วยกันชีวิตที่อยู่ด้วยกันอืมเราก็ต้องมาเรียนรู้เขาเพราะว่าคำสัญญานะคะไม่ใช่ว่าเราจะมายึดมั่นว่าให้ต้องให้ได้ต้องได้เราต้องมาวัดอีกทีว่าชีวิตอยู่กับเขาเขาดูแลเราเป็นยังไงเราปรับได้ขนาดไหนเออเขาปรับหาเราได้ขนาดไหนเรายิ่งเจ็บป่วยเราอยู่ต่างแดนเรามีเขาเพียงคนเดียวนะคะที่จะดูแลทุกอย่าง เนาะโอเคชีวิตอะพอมาอยู่แล้วอ่ะโอเคเลเวลเขานั้นเรายังขยับได้แต่ส่วนหลักค้ำประกันของชีวิตที่เรานะเตรียมพร้อมเอาเขาเรียกว่าแยกไว้แล้วเนี่ยจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมันการันตีชีวิตตัวเองอันนี้อยากให้ทุกคนมีแผนการนะคะเพื่อตัวเองเนาะการพูดคุยนะคะโอกาสที่จะพูดคุยที่ได้ดีที่สุดก็คือช่วงโปรโมชั่นช่วงรักกันช่วงตัดสินใจตกลงปรงใจเปิดใจเขาและใจเรานะคะเเพื่อความเชื่อมั่นยึดมั่นชีวิตฝรั่งเข้าไทยนะเขาก็ต้องการหลักค้ำประกันก็คือตัวเราดูแลเขาแต่เรื่องเงินน่ะเขามีอยู่แล้วคนไทยเข้ามาอยู่ในยุโรป ยิ่งสาวสาวรุ่นใหม่หรือพี่ๆก็ตามเราก็ต้องหลักค้ำประกันของเรานะของเราก็ต้องเป็นเงินของเขาเออแต่ต้องอยู่ในบัญชีเรา นะคะเออไม่มากก็ต้องมีเพื่อ วันหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ก้าวไปด้วยมีต้นทุนที่จะเริ่มต้นใหม่กับค่าเสียเวลาของเราพี่น้องลองพินิจพิจารณาแล้วก็เรียนรู้ผู้ชายที่เราได้คบได้เจอได้คุยเนาะ แล้วหาทางออกไว้นะคะก็ขอบคุณคำแนะนำของคุณพี่นะคะที่ส่งมาในใต้คอมเมนต์ของวิดีโอ อ่าผัวฝรั่งป่วยหนักลูกเลี้ยงป่วนแบ่งสมบัติเนาะอันเนี้ยอันเนี้ยถูกต้องและเห็นด้วยนะคะ อ่าถ้าเกิดมีสามีที่เข้าใจแล้วเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆเรื่องการที่สามีจะตัดสินใจเรื่องพวกนี้มันต้องเกิดจากแรงกระตุ้นของเมียอยู่แล้ว เพราะเขาคิดเองเนี่ยเขาไม่คิดหรอกเพราะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้คิดร้ายกับลูกเขานะคะเขาไม่ได้คิดร้ายกับลูกเขาว่าลูกเขาจะร้ายขนาดนั้น และส่วนมากฝรั่งถ้าพ่อตายนะไม่ว่าแม่ย่านะถ้าโชคดีพอลูกเขาตายแล้วแม่ย่าดีถือบุญหลายนะคะแม่ย่าพี่น้องลูกเต้าลูกเขาเนี่ยสำคัญมากๆเรื่องคำว่าผลประโยชน์เพราะลูกเขาจะได้สิทธิ์น้อยกว่าเมียนะคะนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามกระตือรือร้นมาโวยวายมันก็เลยเป็นความโชคดีของ พี่เขาได้ถามสามีและกระตุ้นสามีสามีก็เป็นธรรมแล้วจัดการทำ อ่าพินัยกรรมขึ้นเนาะสมบัติขึ้นว่าเออบ้านหลังนี้ไม่ให้ลูกมายุ่งเพื่อเมียจะได้อยู่อันเคสนี้นะคะเคสผัวฝรั่งป่วยหนักลูกเลี้ยงป่วน แบ่งสมบัติตั้งแต่พ่อยังไม่ตายนะคะเพราะว่าหมอให้กำหนดสามเดือนอันนี้ก็มาเข้ามาจะเดือนแล้วเนาะก็มาดูกันยังไม่ได้ยินเสียงวี่แววตอบกลับมานะคะถ้าพี่ได้เข้ามาฟังอ่าเยจ๋าก็มาต่อ อี พี สองเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ก็อุ่นใจแล้วล่ะ อุ่นใจแล้วล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นปลอดภัยเพราะว่ากระดาษเนี่ยอ่าพี่เขาก็อยู่กับ ไอ้คนทำกระดาษเนาะทนายนะคะโนตารีสนะคะคนทำกระดาษเนาะได้เป็นส่วนตัวแยกออกมาว่าคือไม่มีใครมีสิทธิ์แต่แม้กระทั่งลูกเขาโวยวายทนายก็พูดออกไปแล้วในเรื่องนี้ว่าไม่มีสิทธิ์เขาไม่ให้เธอก็ได้เพราะเขาเคยแบ่งพ่อเคยแบ่งให้กับลูกแล้ว นะคำว่าเมืองพอไม่มีในเมืองพล ที่ไหนก็เหมือนกันฝรั่งนี่ยิ่งร้ายเกี่ยวกับผลประโยชน์ถ้าสิทธิควรจะเขาควรได้เนี่ยบางคนอยู่แค่สิทธิควรได้ถือว่าโอเคไม่ลามปามคิดจะยึดในส่วนฝ่ายเมียไทยเมียของพ่อถ้าพ่อตายอันนั้นถือบุญดีนะคะยิ่งถ้าเราฉลาดไม่ทันอืมเนาะเขาแอบดีแบบเงีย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 บบอกจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้นะคะแล้วให้เราเซ็นกระดาษเนาะให้ไปพักเมืองไทยมีกี่เคสละลูกผัวนะตายงานศพเสร็จอาแม่เลี้ยง เธอไปพักผ่อนไปซื้อตั๋วให้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะเอาเงินเข้าบัญชีให้สุดท้ายไม่เหลืออะไรเหลือแต่เงินเดือนแม่ไม้ที่เขาเอาไม่ได้น่ะเยอะแยะนะคะพี่น้องพินิจพิจารณาเด้อเคสนี้ก็ได้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์มากๆกับสาวรุ่นใหม่หรือ ทุกๆคนที่ยังอยู่ตรงเนี้ย ที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นและยังมีโอกาสพูดกับสามีได้ยิ่ง ถ้ามีลูกด้วยกันนะคะเออมีลูกของเขาลูกด้วยกันเนี่ยลูกของเรามันได้รับอยู่แล้วยิ่ง สมบัติเขามีมาก่อนที่เราไม่ได้สร้างกับเขาลองพูดเพราะประหลาะหาแนวทางไว้ป้องกันตัวเองเด้อพี่น้องอ่ะลองเบิ่ง เนาะว่าอะไรก็ไปค่ะ